เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะ มาแกะพัสดุเพราะว่าเราสั่งพัสดุมาเยอะมากประมาณ6กล่องอะ6กล่องได้เลย เดี๋ยวดูนะ3กล่อง แรก อุ้ยจะขยับกล้องไปอีก อุ้ยโทรศัพท์จะหล่นแล้ว
รู้ถึงค่าของตัวเองก็ถือ
ว้าย 3กล่องแรก
สตรีนางนี้กระทำการบุ่มบามมาทำร้ายราชครูข้าจะพานางไปจัดการเดี๋ยวนี้
อีก 3 กล่อง
ไม่ต้อง
ชื่อเบบี้ทีก็มีจ้าอยากได้เบบี้ทีมากเดี๋ยวเราจะเอาเริ่มกล่องนี้
ไม่ได้นะขอรับ ทำไมจะไม่ได้
อันนี้
ก็เจ้าเป็นคนเลือกนางมาไม่ใช่เหรอ
ฉันจำไม่ได้ว่าสั่งอะไรมานะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันก็อาจจะดูพร้อม ผู้ชม FC อะไรนะคะ วิชอบมากเขาติดมาให้ด้วยเพราะว่ามันจะเบิด กลัวของหล่นใช่ไหม สั่งร้านนี้บ่อยๆกันไก่ของ
เจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร อะไรนะพูด
มันตัดได้ไหมอ่ะ ไม่อยากตัดเลยเพราะว่ามันสวยแล้ว ชุบโอ๊ย กล่องคือแบบ น่ารัก เล็กกระจิตจิ๋วว่า ชี อยาก ทุกคนจะดูแล้ว ไม่รู้ว่า มันคืออะไร มันเป็นเหมือนกัน อะไรโอ้ยอันนี้เป็นลิปหรอ รูทากิค่ะ รูทากิเขาบอกว่าติดทนนะเดี๋ยวค่อยลองใช้ดู ก็จะแบบทาลิปอะไรอย่างนี้นะคะจะได้ติดทน อันนี้น่ารักเป็นโมเดล ได้เลยอ่ะ เฮ้ยมีอีก
กอดท่านเหรอทำไม
ดอกไม้หรอเฮ้ยน่ารักอยู่นะ น่ารักว่าไม่ได้ โอ้ว่าไม่ได้นะเว้ย วิเดี๋ยวเราต้องต่อ EP 2แน่เลย เชื่อไหม อันนี้คือชอบ เก็บก่อนนะ โอ้ยกล่องใหญ่บัง กล่องใหญ่บังชั้นอีกค่ะ อ่ะ ต่อไป ชื่อปิ่น ว้าย นี่น่ารักเขาแถมฉันจำได้ฉันไม่ได้สั่งนี้เขาแถมฉัน ปากกา marker นะคะอันนี้ เอาแม่ไปไหนอ่ะพ่อ พ่อ แม่อยู่หลังบ้านเหรอ ฮะ
อยู่หลังบ้าน